สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัทไทยดิจิตอลนะครับ วันนี้เราพามาดูรีวิวแกะกล่องเครื่องสแกนใบหน้านะครับ สำหรับยุคโควิดนะครับ ไม่ต้องสัมผัสนะครับ สแกนไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เรานำสินค้าเครื่องสแกนใบหน้านะครับ เป็นสแกนใบหน้าแล้วก็เป็นควบคุมประตูได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ นอกจากควบคุมประตูแล้วก็มีฟังก์ชัน ในการกด เหมือนกับ บุคคลภายนอกเข้ามาติดต่อเนี่ยนะครับ ก็สามารถกด โทรเข้าไปหาภายในออฟฟิศได้เลยนะครับ โทรเข้าไป ผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดู รุ่นของมันก่อนนะครับ ตัวนี้ที่เรามารีวิววันนี้ก็เป็นของ HIKVISION นะครับ ก็จะเป็นรุ่น DSK 1T343 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นราคาประหยัดสุดนะครับ ราคา ไม่ถึงหมื่นนะครับสำหรับ ออฟฟิศที่เคยติดตั้ง ที่เป็นสแกนลายนิ้วมืออยู่นี่นะครับ ต้องมาสแกนลายนิ้วมือก็ ยุคนี้ก็โควิดมันยังไม่หมดนะครับ ก็หลาย ๆ บริษัทก็ยังไม่อยากสัมผัส ลดการสัมผัสเพื่อติดเชื้อนะครับ ก็ของเราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเครื่องสแกน ใบหน้านะครับ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการ โทรไปยัง ภายในออฟฟิศได้ด้วยนะครับ ก็ตอบโจทย์ ยุคดิจิตอลดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องนะครับ ก็มาหน้าจอ ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ก็อ่านค่อนข้างไวนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับอ่านไวมาก นอกจากว่าอ่านใบหน้าแล้วนะครับ ยังมีฟังก์ชันอื่นนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ก็ยังตั้งค่าแบบว่าต้องจะเข้าภายในสำนักงานต้องใส่แมสอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราจะไปเปิดฟังก์ชันก่อนนะครับ เราก็จะมาเปิดฟังก์ชันให้มัน คือต้องมีหน้ากากก่อนใส่แมสก่อนนะครับ ก็คือถึงจะเข้า สแกนผ่านได้นะครับ ตัวนี้มันมีฟังก์ชันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราตอนแรกเราไม่ได้เปิด
สวมหน้ากาก
นี่นะครับ
คุณควรสวมหน้ากาก คุณควรสวมหน้ากาก
เดี๋ยวผมสวมหน้ากากให้ดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ
ขอบคุณ
นี่นะครับ ต้องมีหน้ากากนะครับ ถึงจะให้เข้าในออฟฟิศนะครับ ถ้าใครไม่มีหน้ากาก
คุณควรสวมหน้ากาก
ระบบก็จะไม่เปิดนะครับ
คุณควรสวมหน้ากาก
ก็คือระบบ Access Control ก็จะไม่เปิดประตูให้นะครับ จะให้ดูอีกตัวก็คือฟังก์ชัน สมมติเราติดตั้งไว้ หน้าสำนักงานนะครับ มีคนจะมาส่งของยุคนี้นะครับ ก็คือ สั่งของออนไลน์กันเยอะนะครับ ก็ คนผู้มาติดต่อสามารถกดเรียก ภายในออฟฟิศได้เลยนะครับ ภายในสำนักงานสามารถลิงก์เข้ากับมือถือได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตก็จะมี ไอคอนโทรศัพท์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะครับ โทรศัพท์ก็คือไม่ได้ standby อะไรเลยนะครับตั้งไว้
การยืนยันล้มเหลว
เดี๋ยวเราจะกดเรียกดูนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นะครับ เรียกเข้าก็จะมีเสียงเรียกเข้า มีสั่นเตือนนะครับ ก็คือ ทราบแน่นอนว่ามีคนมา รอส่งของหรือว่าใครมาผู้มาติดต่อนะครับ เราก็กดรับสายปุ๊บ
กรุณาสนทนา สิ้นสุดการโทร